สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Carzanova ครับคลิปนี้นะครับผมจะพามาสัมผัสรถยนต์ไฟฟ้านะครับแบรนด์หรูเลยนะครับ AVATR ตัวนี้เป็นตัว ศูนย์เจ็ด นะครับซึ่งเป็นร่างย่อของตัว AVATR สิบเอ็ด นะครับที่เคยเปิดตัวมาก่อนหน้านี้นะครับโดย AVATR ศูนย์เจ็ด เนี่ยมีด้วยกันอยู่ สอง รุ่นนะครับก็คือรุ่นที่เป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับที่เขาเรียกว่ารุ่น AVATR ศูนย์เจ็ด Max อาร์ ดับเบิลยู ดี นะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับและก็รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปนะครับเป็นรุ่น AVATR ศูนย์เจ็ด Ultra เอ ดับเบิลยู ดี นะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็ต่างกันอยู่ สองแสน บาทนะครับกับระบบขับเคลื่อนที่เป็นล้อหลังกับขับเคลื่อนแบบ เอ ดับเบิลยู ดี รวมถึงออปชันต่างๆก็มีความแตกต่างกันด้วยนะครับซึ่งวันนี้เราจะพามาสัมผัสกับตัว AVATR ศูนย์เจ็ด คันนี้กันครับ สำหรับ AVATR ศูนย์เจ็ด นะครับต้องบอกว่ามันเป็นร่างย่อของตัว AVATR สิบเอ็ด นะเพราะฉะนั้นมิติตัวถังเขาก็จะเล็กกว่านะครับโดยความยาวของเขานะครับอยู่ประมาณ สี่จุดแปด เมตรนะครับตัวเลขก็อยู่ที่ สี่พันแปดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับส่วนความกว้างเนี่ยเกือบ สอง เมตรเลยทีเดียวนะกับตัวเลขที่อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ความสูงเนี่ยสูงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรซึ่งความสูงเนี่ยเป็นความสูงที่สูงสุดนะเพราะตัวนี้เนี่ยเป็นช่วงล่างแบบ Adaptive Air Suspension ซึ่งสามารถปรับความสูงต่ำได้นะครับตัวนี้ก็เป็นความสูงที่สูงสุดของเขานะครับส่วนระยะฐานล้อเนี่ยต้องบอกว่าเกือบ สาม เมตรเลยทีเดียวนะ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยห้องโดยสารภายในเนี่ยกว้างขวางอย่างแน่นอนแม้จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นร่างย่อของตัว AVATR สิบเอ็ด นะครับขณะที่น้ำหนักของตัวรถนะครับมันมีด้วยกันอยู่ สอง รุ่นเนาะตัวที่เป็นขับเคลื่อน สอง ล้อตัว Max เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมนะครับในขณะที่ตัว เอ ดับเบิลยู ดี ตัวนี้นะครับเป็นตัว Ultra นะครับจะหนักกว่าอยู่ประมาณร้อยกว่ากิโลกรัมจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ กิโลกรัมนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานของตัวรถนะครับในขณะที่เรื่องของดีไซน์นะครับต้องบอกว่า AVATR ศูนย์เจ็ด เนี่ยผมถือว่าเป็นรถที่ออกดีไซน์ออกมาได้ดีมากๆนะวันนี้เนี่ยผมได้ขับไปหลายที่มากคนเหลียวมองเยอะมากนะครับแล้วก็มีคนเข้ามาคุยด้วยบอกว่าโอ้โหรถสวยมากเลยนะครับก็ต้องบอกว่าดีไซน์เขาโดนใจจริงๆนะเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าตั้งแต่ด้านหน้าไปจนด้านท้ายเนี่ยดีไซน์เขาเป็นยังไงบ้างนะครับมาดูดีไซน์ด้านหน้านะครับเขาบอกว่าไฟหน้าเขาเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี Star Tour นะครับก็ดีไซน์ก็มีความเป็น curve ด้วยเห็นไหมอ่าตัวนี้ก็มีตาเส้นเล็กๆอยู่นี่เพิ่มความโฉบเฉี่ยวของตัวรถให้มากขึ้นด้วยนะครับส่วนด้านหน้าในตัวทั้งหน้าเนี่ยหลายคนบอกว่าแม่ทั้งหน้าเขาใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่าครับว่าด้านหน้าเขาเป็นยังไงบ้างแต่การเปิดนะครับต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นแมนนวลนะครับไม่ได้เปิดที่หน้าจอนะก็ดึงเหมือนฝากระโปรงรถทั่วไปเลยอ่ ที่เก็บของด้านหน้าขนาดใหญ่เลยนะ ผมว่าใส่กระเป๋าเดินทางได้ประมาณใบใหญ่ๆในใบหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็มีช่องเติมน้ำฉีดกระจกตรงนี้นะ ส่วนอื่นๆไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับอ่ะ ไปดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าครับ ขณะที่ด้านข้างนะครับ ต้องบอกว่าตัว AVATR ศูนย์เจ็ด เนี่ยเป็นรถที่สามารถ config ได้เล็กน้อยนะ อย่างตัวล้อเนี่ยก็สามารถเลือกลายได้โดยตัวนี้เนี่ยเป็นล้อที่ config มาแล้วนะครับ กับล้อไซส์ ยี่สิบเอ็ด นะ ถ้าตัวที่เป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยตรงนี้มันจะไม่ใช่สีดำนะครับ ตัวนี้เป็นล้อขอบ ยี่สิบเอ็ด เลยทีเดียว ไซส์ของยางเขาอยู่ที่ สองหกห้า สี่สิบห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งใหญ่มากเลยทีเดียว มาดูชุดช่วงล่างครับ โอ้โห ไซส์เขาใหญ่ไม่ใช่เล่นเลยนะฮะ ตัวแอร์ซัดก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะ รองรับน้ำหนักเกือบ สองจุดห้า ตันสบายๆนะครับ อ่ะ ตรงนี้ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ บังโคลนล้อ กระจกอย่างที่ผมบอกตัวนี้สามารถ config ได้นะ เป็นกระจกแบบกล้องก็ได้นะครับ ซึ่งเพิ่มเงินอีกประมาณ แปดหมื่น บาทนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นไม่ได้ config อะไรมานะครับ ก็เป็นกระจกแบบนี้นะครับ นี่ขอบกระจกเป็นแบบ frameless นะ ไม่มีขอบนะครับ ก็เพิ่มความ หรูหราเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถได้มากเลยทีเดียวนะครับอ่ะเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า ขณะที่ด้านท้ายนะครับ ดูเป็น เอส ยู วี สไตล์คูเป้นะ มีความลาดลงนะครับ แล้วก็ตัวโลโก้เนี่ยเป็นแบบเรืองแสงด้วยนะ ตอนกลางคืนเนี่ยก็จะมีเป็นแสงไฟสีขาวนะครับ ไฟท้ายนะครับเขาอาจจะไม่ได้เป็น light bar นะครับ แต่ว่าเป็น แอล อี ดี นะครับ ซึ่งให้ความสว่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ ตัวโลโก้ก็เป็นสีดำนะครับ ซึ่งมันก็เข้ากับตัวดีไซน์ของขอบล่างนะครับ ที่เป็นแบบสีดำแบบ piano black นะครับ อันนี้ก็เป็นดีไซน์ภายนอกของ AVATR ศูนย์เจ็ด นะครับ เราไปดูดีไซน์ภายในกันบ้างดีกว่า เขาบอกว่า AVATR ศูนย์เจ็ด เนี่ยดีไซน์ล้ำมากๆเลยทีเดียวครับ โอ้โห เข้ามาภายในคุณผู้ชม เอาจริงๆ อวตารหรืออวกาศครับเนี่ย แม่มันค่อนข้างล้ำเลยทีเดียวนะครับ หน้าจอด้านบนนะครับ เป็นแบบ strip ยาวไปเลยนะ เป็นแบบ โฟร์ เค ด้วยนะ ยาวตั้งแต่ฝั่งคนขับไปถึงคนนั่งเลยนะครับครับสำหรับ หน้าจอนะครับ ตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ มันมีช่องว่างไว้ทำไม ทำไมไม่ทำยาวไปเลย อันนี้เนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็น option ที่เอาไว้สำหรับเวลาเราใช้กล้องที่เป็นตัวตัวกล้องกระจกมองข้างนะครับ ก็จะมอนิเตอร์ตรงนี้นะครับ ก็จะมีจอขึ้นแสดงผลตรงนี้นะครับ ก็ทำให้การขับขี่เนี่ยการละสายตาจาก พวงมาลัยหรือว่าเส้นทางด้านหน้าเนี่ยน้อยลงนะ เพราะว่าถ้าเป็นกระจกมองข้างอาจจะต้องชำเลืองเยอะหน่อย อันนี้มองจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เป็น option ที่เขาสามารถสั่ง config เพิ่มได้นั่นเองครับ ส่วนจอกลางเนี่ยเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วเลยทีเดียวก็ใหญ่เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว AVATR ศูนย์เจ็ด นะครับอ่ะเรามาดูด้าน cockpit คนขับกันบ้างดีกว่า เห็นไหมฮะดีไซน์ของพวงมาลัยเขาล้ำไหมฮะ อันนี้ต้องบอกว่าใครที่เข้ามาในรถครั้งแรกเนี่ยผมว่าต้องมีการสังเกตถึงพวงมาลัยตัวนี้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วน feeling การขับจะเป็นไง เดี๋ยวเราค่อยไปลองกันนะ แต่ตัวพวงมาลัยตัวนี้เนี่ยเขาสามารถ config ได้ด้วยนะฮะเพราะตัวนี้เนี่ยเป็นหนังเทียมนะครับ แต่ถ้า config แล้วเนี่ยจะเป็นหนังแท้แบบ Nappa ด้วยนะฮะ ก็สามารถที่จะสั่งเพิ่มได้ด้วยนะครับ ตัวเบาะก็เช่นเดียวกัน เบาะของเขาเนี่ยเป็นเบาะแบบหนังเทียมนะ แต่ก็สามารถ สั่งเป็นออปชันเสริมเป็นตัวหนังแท้ Nappa ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากหนังที่สามารถ config ได้แล้วนะครับ ตัวเบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยยังสามารถสั่งเป็นออปชันเสริมสำหรับใครที่อยากได้เป็นแบบ Zero Gravity ได้ด้วยครับ ในขณะที่ระบบของเครื่องเสียงนะฮะ ตัวนี้เนี่ยมีเครื่องเสียงให้เลือกอยู่ สอง แบบนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นตัว อาร์ ดับเบิลยู ดี เนี่ยรุ่น Max นะครับจะมากับลำโพงของ Pioneer สิบหก จุดนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปที่เป็นตัว เอ ดับเบิลยู ดี Ultra เนี่ยจะเป็นลำโพงของ Meridian นะครับที่มีให้ถึง ยี่สิบห้า จุดเลยทีเดียว ซุ้มเสียงต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยผมเปิดฟังแล้ว แต่ว่าเราอาจจะเปิดฟังตรงนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะครับ แต่ก็ยอมรับเลยว่าเสียงเขาดีจริงๆนะครับ ด้านหลังคานะครับเป็น Panoramic Glass Sunroof นะครับซึ่งสามารถสั่งการเปิดได้อย่างนี้เลยนะจะเปิดเท่าไหร่ก็ได้นะฮะอ่านี่สั่งการปิดก็ปิดซะนะครับ ใช้งานสะดวกดี หน้าจอเขาก็ตอบสนองดีนะครับ Active ได้ดีนะครับ ไม่มีความเชื่องช้าอะไรเลย ก็ถือว่าไม่เสียชื่อของรถหรูเขาเลยทีเดียวนะครับอ่ะหลายคนอาจจะบอกว่าตัว AVATR ศูนย์เจ็ด เนี่ยเปิดประตูยังไง มันไม่มีที่เปิดประตูนี่นะครับ ที่เปิดประตูอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นปุ่มกดนะครับปึ๊บ
ระวังโทรศัพท์มือ่ถือที่ชาร์จอยู่
นี
อย่าลืมมัน
เห็นไหม มีการเตือนด้วยเราชาร์จโทรศัพท์ไว้นะครับ แล้วก็เป็น Welcome Seat นะ มีการยกพวงมาลัยขึ้นเลื่อนเบาะออกนะครับอ่านะฮะความสะดวกสบายมีให้พร้อมเลยนะฮะในตัว AVATR ศูนย์เจ็ด คันนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นดีไซน์ของห้องโดยสารด้านหน้า เราไปดูด้านหลังกันสักนิดดีกว่าว่าฐานล้อที่ผมบอกว่ายาวเกือบสามเมตรเนี่ยไปนั่งด้านหลังแล้วมันเป็นยังไง นี่ผมเซตแบบตำแหน่งผมขับเลยนะผมค่อนข้างตัวใหญ่นะครับ เราไปลองนั่งด้านหลังกันดีกว่าว่าเป็นยังไงครับ เข้ามาที่นั่งตอนหลังนะครับ ค่อนข้างกว้างเลยนะ อย่างที่ผมบอกนะ ฐานล้อเกือบสามเมตรเนี่ย feel นั่งด้านหลังสบายนะครับ แต่ว่าประตูเนี่ยมันเปิดได้ค่อนข้างกว้างน้อยไปหน่อย เวลาขึ้นอาจจะค่อนข้างยากนะ เพราะอย่างตัวเนี้ยมันก็จะมีตัวเหลี่ยมของตัว body เนี่ยมาขวางด้วยก็จะทำให้ขึ้นรถค่อนข้างยากสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็น feeling ตอนช่วงเข้ารถนะครับ แต่พอเข้ามาข้างในแล้วเนี่ยโอ้โห feeling มันหรูหราหมาเห่าจริงๆนะครับช่องแอร์นี่เป็นทรงกลมแล้วก็มีการเล่นสีโครมสีทองด้วยนะอ่าตรงนี้ก็เป็นช่องวางของนะครับ ตัวเบาะนั่งเนี่ยนั่งสบายมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าตัวพนักพิงศีรษะเนี่ยเขาออกแบบให้รองรับกับสรีระของศีรษะได้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็สามารถปรับได้ด้วยนะอ่าจะปรับขึ้นลงก็สามารถปรับได้นะครับ โอ้นั่งสบายจริงๆนะครับรวมถึงตรงนี้เนี่ยนี่เป็น MagSafe ด้วยนะ สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราลองให้ดูเลยดีกว่าครับ ว่ามันสามารถชาร์จแล้วก็ติดตรงนี้ได้เลยนะ นี่นะอ่าแล้วก็ช่องตรงนี้เนี่ยก็มี ยู เอส บี ซี ให้ด้วยนะ นะครับ ทำไม พอเราพูดถึงโทรศัพท์นะครับ ผมขออนุญาตย้อนไปนิดนึงสำหรับที่นั่งตอนหน้าของคนขับเนี่ยเวลาเราเชื่อมต่อโทรศัพท์เข้ากับรถยนต์เนี่ยเวลามีสายเข้ามาเนี่ยตัวลำโพงของโทรศัพท์เนี่ยจะไปกระจายเสียงอยู่บริเวณ พนักพิงศีรษะด้านหน้านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนนั่งอื่นๆเนี่ยก็จะไม่รู้สึกรำคาญกับเสียงโทรศัพท์ที่โทรเข้ามานะก็เป็นดีไซน์ของความพรีเมียมที่อยู่ใน AVATR ศูนย์เจ็ด ครับอ่ะอันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มออเดิร์ฟนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับสมรรถนะกันดีกว่าว่า AVATR ศูนย์เจ็ด ระบบขับเคลื่อนมอเตอร์คู่ เอ ดับเบิลยู ดี แล้วก็ช่วงล่างแบบ Air Suspension คันนี้จะเป็นยังไงครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าครับว่าศูนย์ถึงร้อย AVATR ศูนย์เจ็ด ตัว Ultra เอ ดับเบิลยู ดี จะทำตัวเลขได้เท่าไหร่ด้วยเครื่องจับแบบ จี พี เอส ของผมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วขออนุญาตปรับโหมดไปที่สปอร์ตนะครับนะปรับสปอร์ตปุ๊บ โช้คก็จะต่ำลงนะครับตัว Adaptive Air Suspension ทำงาน โอเค เราไปลองศูนย์ถึงร้อยกันดีกว่าครับ ตัวเลขออกมาแล้วนะครับ ผมลองได้ สี่จุดหกหก วินาทีนะครับ กับลมยางด้านหน้า สามสิบเก้า ปอนด์นะ ด้านหลัง สี่สิบ ปอนด์นะครับ อ่าฮะ เรานั่งกันสองคนมีผมแล้วก็ช่างภาพนะ แล้วก็ขออีกเล็กน้อย ตัวเลขก็ออกมาประมาณนี้นะครับ
We've been driving around, singing songs way too loud because we wanna. Picking up our love friends, fill up the car till it bends because we wanna, we wanna.
เอาละครับ เรามาลองขับ AVATR ศูนย์เจ็ด กันสักนิดนึงดีกว่านะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตัว ศูนย์เจ็ด เนี่ยมันเป็นร่างย่อของตัว AVATR สิบเอ็ด นะฮะ ซึ่งหลายคนอาจจะรู้สึกว่าตัว AVATR สิบเอ็ด เนี่ยมันค่อนข้างใหญ่เทอะทะไป ตัวนี้เนี่ยไซส์เล็กลงมาหน่อยใช้งานในเมืองคล่องตัวดีทีเดียวนะครับ เรามาดูสเปคกันสักนิดดีกว่าสำหรับตัว AVATR ศูนย์เจ็ด นะครับ เริ่มกันที่แบตเตอรี่ก่อนดีกว่านะครับสำหรับแบตเตอรี่ของ AVATR ศูนย์เจ็ด เนี่ยเป็นแบบ แอล เอฟ พี นะครับความจุของแบตเตอรี่เนี่ยทั้งสองรุ่นเลยนะทั้งรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังแล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี เนี่ย ความจุอยู่ที่ แปดสิบสองจุดหนึ่งหก กิโลวัตต์นะครับซึ่งตัว อาร์ ดับเบิลยู ดี เนี่ยจะให้ระยะทางวิ่งที่มากกว่านะครับอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรนะครับตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล จี พี นะครับส่วนตัว เอ ดับเบิลยู ดี เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับแต่เมื่อเช้าเนี่ยผมลองชาร์จเต็มมานะครับตัวเลขหน้าจอเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ หกร้อยแปด กิโลเมตรแต่ผมว่ามันน่าจะเป็นมาตรวัดแบบ เอ็น อี ดี ซี นั่นเองนะครับก็เป็นสเปคของตัวแบตเตอรี่นะครับส่วนมอเตอร์นะครับตัว อาร์ ดับเบิลยู ดี เนี่ยเป็นมอเตอร์เดียวอยู่แล้วนะครับอยู่ล้อหลังนะครับตัว เอ ดับเบิลยู ดี เนี่ยเป็นมอเตอร์คู่แรงม้าของตัว อาร์ ดับเบิลยู ดี นะครับอยู่ที่ สาม ร้อยสี่สิบสอง แรงม้านะครับ ส่วนตัว เอ ดับเบิลยู ดี เนี่ย โอ้โห เกือบ หกร้อย แรงม้าเลยทีเดียวนะ ห้าร้อยเก้าสิบแปด แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ ก็อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อยเราก็ลองให้ดูกันไปแล้วนะ สี่จุดหก วินาที นะครับ แต่ว่าตัวเลขที่เขาเคลมมาอยู่เนี่ยอยู่ที่ สามจุดเก้า วินาทีนะครับ อ่ะ ส่วนเรื่องของแรงบิดนะครับ ตัว ขับเคลื่อน ล้อหลังนะครับ ตัวมอเตอร์เดี่ยวเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ ส่วนตัว เอ ดับเบิลยู ดี เนี่ยแรงบิดทะลุไปถึง หกร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะครับ feeling การขับขี่เนี่ยผมบอกเลยว่าตัว AVATR ศูนย์เจ็ด เนี่ยตัว เอ ดับเบิลยู ดี นะ feeling มันค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่า มันไม่ได้แรงแบบกระชาก มันแรงแบบผู้ดีมากๆเลยครับ ออกตัวเนี่ยปื๊ดเร่งออกไปเนี่ย โอ้โห ไม่มีล้อฟรี พุ่งออกไปเนิบๆเนียนๆแต่แรงนะครับ ก็เหตุผลหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องของการเซตตัวมอเตอร์เขาด้วยนะครับ แล้วก็ยางที่เขาใช้นะครับเขาใช้ยางหน้ากว้างถึง สองหกห้า เลยทีเดียว กับล้อแม็กที่ ขอบใหญ่ถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ feeling มัน ถือว่าเป็นรถที่เซตเรื่องของมอเตอร์กับการขับเคลื่อนมาได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเรื่องของระบบช่วงล่างนะครับ ตัว ขับเคลื่อนล้อหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี เนี่ยเป็น ระบบช่วงล่างอิสระทั้งสี่ล้อนะครับ หน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ส่วนด้านหลังเป็นแบบ Multi-Link นะครับ ส่วนตัวที่เป็น เอ ดับเบิลยู ดี เนี่ยมันจะเป็นออปชันที่สูงกว่านะครับ ก็จะมาพร้อมกับระบบช่วงล่างแบบ Air Suspension ซึ่งเป็นแบบ Adaptive ด้วยนะครับ พอเราปรับโหมดการขับขี่นะครับ มันก็จะปรับเรื่องของโช้คอัพความสูงต่ำให้ด้วยนะครับ โดยโหมดสปอร์ตเนี่ยช่วงล่างก็จะต่ำลง โหมด Eco โหมด Comfort เนี่ยมันก็จะสูงขึ้น แต่พอโหมดสปอร์ตเนี่ยตัวรถก็จะต่ำลงนะครับ ซึ่งอารมณ์ของช่วงล่างต้องบอกเลยว่า หลายคนที่ได้ลองนั่งตัว AVATR สิบเอ็ด ไปเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าแหมช่วงล่างเนี่ยมันค่อนข้างย้วยค่อนข้างนิ่มไปหน่อยนะครับ เพราะตัวรถมันใหญ่นะครับ แล้วก็น้ำหนักของรถเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับ มันก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหมัน ย้วยมันนิ่มไปหมดกับช่วงล่างที่เป็น Air Suspension นะครับ แต่ถ้าใครที่เคยใช้ Air Suspension อยู่แล้วนะ ช่วงล่างแบบถุงลมอยู่แล้วเนี่ย ก็จะเข้าใจ feeling มันแหละว่า feeling ของช่วงล่างถุงลมมันก็จะประมาณอย่างนี้นะ มันอาจจะไม่ได้แบบกระชับเหมือนช่วงล่างที่เป็น coil spring นะครับ แต่พอมาอยู่ในตัว ศูนย์เจ็ด เนี่ย ซึ่ง body เล็กลง น้ำหนักน้อยลงเนี่ย feeling ของช่วงล่างถุงลมตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันกระชับขึ้น มันอาจจะมีอารมณ์ของความย้วยบ้างนะครับ แต่ว่า feeling มันกระชับกว่าตัว สิบเอ็ด ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ขับสนุกกว่าเดิมนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าควบคุมรถได้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือความนุ่มนวลเนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว ช่วงล่างถุงลมเนี่ยมันนุ่มนวลอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น feeling ที่ผมสัมผัสได้ในตัวของ AVATR ศูนย์เจ็ด ทั้งเรื่องของมอเตอร์ ความแรงนะครับ แล้วก็เรื่องของระบบช่วงล่างนะครับ ส่วนเรื่องของระบบความปลอดภัยเนี่ย จริงๆเราไม่ต้องพูดกันเยอะ เพราะว่ารถที่เป็นพรีเมียม รถที่ เอ่อเป็นรถ อี วี จากประเทศจีนเนี่ยเขาใส่มาเต็มเหนียวอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นระบบนู่นนี่นั่นต่างๆ แต่สิ่งที่เราอยากจะเพิ่มเติมให้ก็คือเรื่องของ กระจกมองข้างนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถ config ได้ด้วยนะครับ config เป็นตัวของกล้องนะครับ แล้วมอนิเตอร์ที่จอด้านหน้าได้ ตัวนี้เนี่ยก็เป็น option เสริมนะครับที่มีอยู่ในตัว AVATR ศูนย์เจ็ด นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันว่าใครถนัดมองแบบไหน บางคนบอกว่ามองแบบกระจกมองข้างอย่างเดิมเนี่ย ฉันขับได้ค่อนข้างมั่นใจกว่า ก็ไม่ต้องไปสั่ง option เพิ่ม แต่บางคนเนี่ยรู้สึกว่าแหมดีไซน์มันสวย แล้วก็มอนิเตอร์ตัวนี้เนี่ยมันสามารถมาแสดงผลอยู่ที่ตัวจอด้านหน้า แล้วมันขับแล้วรู้สึกว่ามีสมาธิมากกว่า อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ ส่วนเรื่องของพวงมาลัยมีหลายคนอย่างที่ผมบอกนะว่าเช้าเนี่ยมีคนมาดูรถแล้วก็ถามเรื่องพวงมาลัยเยอะว่าพวงมาลัยแบบนี้ขับถนัดหรือเปล่านะครับ มันใช้งานยากไหมเวลาขับ ต้องบอกว่าพวงมาลัยแบบนี้มันใช้งานไม่ยากนะครับ ถ้าคุณเป็นคนขับรถแบบ basic ค่อนข้างถูกต้องนะครับ อย่างการจับพวงมาลัยอย่างเงี้ย ถ้าจับพวงมาลัยอย่าง basic เนี่ยสามกับเก้านาฬิกาเนี่ยเวลาเราเลี้ยวเนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกอะไร แต่บางคนเนี่ยจับพวงมาลัยแบบเนี้ยมันก็จะค่อนข้างรู้สึกว่าแหม ควบคุมรถยากสักหน่อย ซึ่งมันเป็นธรรมชาติครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยแบบนี้หรือพวงมาลัยทรงกลมเนี่ย ถ้าคุณจับพวงมาลัยแบบเนี้ยการ control รถเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยที่จะเสถียรเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพวงมาลัยแบบนี้เนี่ยไม่มีผลกับการขับขี่นะ อาจจะมีผลเล็กน้อยเวลาเลี้ยวทางแคบๆ มันก็รู้สึกว่าแปลกๆหน่อย เฮ้ย ควงพวงมาลัยไปแล้วมันไม่ค่อยกลมนะครับ ก็อาจจะต้องปรับตัวสักนิดหนึ่ง แต่สำหรับการขับขี่ที่ความเร็วเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่รู้สึกว่ามัน เป็นปัจจัยอะไรที่ทำให้การขับรถคันนี้ยากไหม ถ้าเราเลี้ยวถูกต้องเลยไหมฮะ มันก็จะเลี้ยวแค่นี้เอง มือมันก็จะ พับไปตามองศาของการเลี้ยวนะครับ ซึ่ง ไม่ได้รู้สึกลำบากอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็น feeling ที่ผมสัมผัสกับพวงมาลัยอันนี้นะ แต่บางคนอาจจะบอกว่า โอ้ยพวงมาลัยแบบนี้ขับยากนะครับ ก็เป็น มุมมองของแต่ละคนละกันครับ แต่ถ้าเผื่อใครที่เคยใช้งานพวงมาลัยเล็ก ๆ อยู่แล้วเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยก็เวลาพอมาอยู่กับตัวรถมาอยู่กับคอนโซลมาอยู่กับหน้าจอแบบนี้เนี่ย ผมว่ามันเข้ากันเลยทีเดียวนะ รู้สึกว่าแม่ไอ้ AVATR ศูนย์เจ็ด เนี่ยล้ำมาก ๆ เลยนะครับ เอาละครับ เราก็ถึงช่วงเวลาของ บทสรุปของการทดลองขับรถคันนี้แล้วนะครับ ต้องบอกว่า AVATR ศูนย์เจ็ด ตัว Ultra เอ ดับเบิลยู ดี นะครับ กับค่าตัวที่ตั้งมาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ดูจากราคาแล้วเนี่ย กับตัวรถนะ ก็ต้องบอกว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันแพงอะไร มันมันก็เหมาะกับราคาเนี่ยที่จะตั้งมาประมาณนี้นะ ล้านแปดห้าเก้านะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่รับรู้ได้ก็คือว่า คนไทยเนี่ยพอเป็น รถพรีเมียมของทางค่ายจีนเนี่ย อาจจะรู้สึกว่าราคามันดูจะสูงไปสักนิดนึงนะครับ การตัดสินใจซื้อเนี่ยค่อนข้างยากหน่อยนะครับ แต่ว่า ถ้าหากได้ลองมาขับนะ ได้ลองมาใช้งานดูสักพักอย่างผมเนี่ย ผมใช้งานมา สองสาม วันเนี่ย เอาจริงๆแอบติดใจอยู่เหมือนกันนะครับ
We've been driving around, singing songs way too loud because we wanna.
Picking up our love friends, fill up the car till it bends because we wanna, we wanna.